กรมการค้าภายในจับมือไทยแอร์เอเชียดันเมนูอาหารจากลำไยมังคุดและสับปะรดภูแล เสิร์ฟบนเที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศ อาทิไก่ทอดซอสลำไย โอเอ๋วน้ำลำไย ยำมังคุดกุ้งสด และพิซซ่าฮาวาเอียนสับปะรดภูแล เพียงท่านสั่งก็เท่ากับช่วยเกษตรกรไทย พร้อมเตรียมต่อยอดสู่กุ้งและปลากระพง เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดใหม่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะครับ ร่วมกับบริษัทไทย Airasia นะครับ เรามาอยู่กันที่การท่าอากาศยานนะครับดอนเมืองนะครับ ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการอยู่ด้วยกับเรานะครับ วันนี้เรามาเพื่อที่จะโปรโมทนะครับเมนูนะครับ สำคัญที่เรานำขึ้นไปจำหน่ายบน flight บินของสายการบิน Airasia นะครับ ซึ่งเมนูเหล่านี้นะครับรังสรรค์มาจาก สินค้าจากพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากลำไยนะครับมังคุดหรือว่าสับปะรดภูแลก็ดีนะครับ ซึ่งนำมาเป็นเมนูต่างๆนะครับ เพื่อที่จะช่วยนะครับเหลือพี่น้องเกษตรกรในการที่จะ ซื้อนะครับสินค้าจากพี่น้องเกษตรกรในภูมิภาคต่างๆนะครับ แล้วเอามาทำเป็นเมนูเพื่อยกระดับนะครับคุณค่าของอาหารนะครับ ไปยังที่ เสิร์ฟบนสายการบิน Airasia นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความร่วมมือนะครับที่เราร่วมมือกับทางบริษัทไทยแอร์เอเชียในการเข้าซื้อสินค้าจากพี่น้องเกษตรกรนะครับ เป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มนะฮะและหวังว่านะครับ ขอให้ประชาชนนะครับได้อุดหนุนแล้วก็ได้ทดลองลิ้มลองนะครับเมนูต่างๆจาก ทางสายการบิน Airasia นะครับต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับผม
ภาพรวมการนำการเข้าซื้อผลไม้จากเกษตรกรมาจากพื้นที่ไหนบ้างแล้วเราคาดหวังว่า1 ปีนี้ค่ะจะได้กี่กิโลในการซื้อผลไม้อะค่ะ
ครับก็ชัดเจนนะครับอย่างมังคุดเนี่ยนะครับก็มีการเข้าซื้อตั้งแต่ของภาคตะวันออกนะครับรวมไปถึงมังคุดจากนครศรีธรรมราชในภาคใต้นะครับในขณะที่ลำไยนะครับหลักๆเนี่ยก็คือมาจากทางภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นทางลำพูนแล้วก็เชียงใหม่นะครับซึ่งมีการซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยเราตั้งเป้าเบื้องต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,000 ตันตลอด 1 ปีนี้นะครับแล้วก็คาดว่ายังมีสินค้าตัวอื่นๆอีกนะครับที่ทาง บริษัท Airasia นะครับสามารถที่จะเอาไปรังสรรค์ได้อีกนะครับหรืออย่างสับปะรดนะครับก็จะเอามาจากที่เชียงรายเป็นต้นครับ
1,000 ตันนี่คือผลไม้ทั้ง3ชนิดใช่ไหมคะ
ก็มีหลายๆตัวครับผมนะฮะก็จะมีตัวอื่นๆด้วยนะครับก็แล้วแต่อย่างตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าทางลำไยเนี่ยได้รับความตอบรับเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะในเมนูเรื่องของโอเอ๋วลำไยนะครับเป็นการ รวมกันระหว่างนะครับโอเอ๋วจากภูเก็ตแล้วก็ลำไยจากลำพูนเชียงใหม่นะครับเอามา ผสมนะครับทำเป็นเมนูเครื่องดื่มนะฮะ แล้วก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีอาจจะมีการสั่งซื้อเพิ่มนะครับผม
นั้นสำหรับเมนูใหม่ในวันนี้นะคะ ที่เราจะนำมาให้ทุกท่านได้ชิมกันนะคะ นั่นก็เป็นเมนูที่เราได้รังสรรค์เมนูสุดพิเศษมาแล้วนะคะ ภายใต้ธีมอาหารใต้ใกล้ฉันนะคะ Southern Thai Delight ค่ะ โดยเราใช้ผลไม้จากเกษตรกรไทยอย่างลำไยนะคะ มาเป็นวัตถุดิบหลักค่ะ ในการรังสรรค์เมนูทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตผายมือมาทางด้านนี้นะคะ ซึ่งเราได้โชว์เอาไว้แล้วนะคะ กับเมนูแรกนะคะ ไก่ทอดหาดใหญ่ซอสลำไยนะคะ ซึ่งเราใช้อกไก่คุณภาพดีนะคะ ชิ้นพอดีคำค่ะ หมักกับเครื่องปรุงสูตรเฉพาะของ แอร์เอเชียนะคะ จากนั้นค่ะนำไปทอดให้กรอบกำลังดีนะคะและราดด้วยซอสลำไย สูตรเข้มข้นกลมกล่อมที่เคี่ยวอย่างพิถีพิถันนะคะ เปรี้ยวหวานลงตัวนะคะ จากนั้นเราเสิร์ฟร้อนๆนะคะ โรยด้วยหอมเจียวค่ะ รับรองว่ากัดคำหน่อยก็อร่อยทุกคำนะคะ มากันต่อที่เมนูที่ 2 นะคะ ทานอาหารคาวแล้วอย่าลืมทานอาหารหวานนะคะ นั่นก็คือของหวานในรูปแบบเครื่องดื่มค่ะ โอเอ๋วน้ำลำไยสดที่ทุกท่านบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ ซึ่งเราใช้เป็นรูปแบบของสิงห์เหนือเสือใต้อย่างที่บอกไปนะคะ โอเอ๋วจากภูเก็ตซึ่งเป็นโอเอ๋วแท้ๆนะคะ ก็ลำไยจากลำพูนนะคะ และยังมีเคี้ยวเพลินนะคะกับ superfood จากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นโกจิเบอรี่นะคะ ข้าวบาเล่นะคะ และก็ลูกเดือยนะคะ ให้ความหอมหวานแต่เป็นหวานที่หวานน้อยนะคะ และเป็นความหอมจากลำไยสดๆ แท้ๆ ลูกโตๆนะคะ รับรองค่ะว่าสายสุขภาพนะคะ ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะคะ เดินทางกับ Airasia นะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ ในเที่ยวบินไทย แอร์เอเชียและ Airasia X นะคะ รับรองว่าจะได้พบกับความอร่อยนี้อย่างแน่นอน และเรามาร้อยแรงไปกับทุกการเที่ยวบินเดินทางกับ แอร์เอเชียขอบคุณค่ะ